สบายดี สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสบายดีเด้อพี่น้อง มากินอันตำซั่วนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ตำซั่วพี่น้อง กินเด้อพี่น้อง หิวข้าว พี่น้อง ให้เขาใส่เผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย พริกเกือบ 10 เม็ด ง่วงนอนนะพี่น้อง เฮ็ดงานไปเป็นเหงานอนงกๆ เฮาอะพี่น้อง เฮามีเรื่องเหลือเชื่อ จะเล่าให้ฟัง พี่น้องจำมันหวยลอตเตอรี่ออกได้บ่พี่น้อง 38 นะ สงสัยเฮาเว้าคุยบ่ฮู้เรื่องแน่พี่น้อง ไอ้เผ็ดแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวไว้จั่งว่าเฮาหมอสิมาเล่าให้ฟังพี่น้อง 38 กับ 7 กับ 73 นะพี่น้อง สองตัวนะ 38 บน ถ้าซื้อใต้ดินนะ จะถูกเนาะพี่น้อง แต่ซื้อลอตเตอรี่บ่ถูกแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยววันหลังจะไปเล่าให้ฟังพี่น้อง มันน่าเหลือเชื่อขนาดเลย แต่น้องสาวอะถูกไป 50 บาท เพราะว่ามันซื้อ 10 นาทีสุดท้าย เฮาโทรบอกมัน มันบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง มีคนมาขอเงินนะ 38 บาทเลยนะ มีผู้ชายสองผัวเมีย เฮาก็บ่ฮู้ว่าสองผัวเมียแล้วบ่ เฮาก็ แต่ถ้าเฮาว่าผิดบ่ถูก ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ คนที่เฮาเว้าถึงอะนะ มันเป็นผู้ชาย เป็นแบบสองผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชายที่เฮาบ่ว่า แต่อายุมากแล้วพี่น้อง อายุน่าจะไล่ๆ กับเฮาแหละ น่าประมาณ 30 กว่าเท่าเฮา คนมีอายุเท่าเฮา คนมีอายุเหมือนเฮานี่แหละ ผู้หญิงผู้ชาย เพิ่นมาขอเงินทั้ง 38 บาทนะพี่น้อง ขอหยังก็บ่ขอ ก็อยากได้ 38 บาทนะ แต่เฮาให้เพิ่นไป40 บาท แต่เพิ่นขอเฮามา38 บาท เฮามาถึงบ้านเฮาเล่าให้น้องสาวเฮาฟัง น้องสาวเฮาเลยว่าแม่นเขาบอกเลขบอกกันมา แต่น้องสาวเฮาซื้อพี่น้อง มันซื้อ10 นาทีสุดท้าย เพราะว่า คน ผู้ชายอันแถวบ้านเฮาพอดีได้แฟนเป็นคนไทยอะนะ แฟนผู้หญิงเพิ่นน่ะ เป็นเจ้ามือพอดีก็เลยได้ซื้อได้10 นาทีสุดท้าย มันถึง50 บาทพี่น้องน้องสาวค่ะ เจ้าคิดให้บาทละ70หรือบาท60เฮาก็บ่ฮู้เดี๋ยวเวลาเขาจะมาเล่าให้ฟังพี่น้องเดี๋ยวนี้เฮาเพชร <laughs> เฮาจะเล่าคันนี้เฮาเล่าอยู่พี่น้องรู้เรื่องหรือบ่ ว่าเฮาเป็นคนเว้ารั่วพี่น้องเอ้ยเว้าเร็วเว้าเสียงแหบอีกเดี๋ยวพี่น้องว่าบ่เข้าใจเดี๋ยวเวลาเฮาสิจังหวะสิมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาได้มานึงจังหวะเฮามาบอกสิมาเล่าให้ฟัง อันนี้เฮาเพชรพี่น้อง เว้านี่เว้าไปพี่น้องที่เข้าใจเฮาแล้วบ่ ส่วนนั้น73สองตัวน่ะ มีคนเขานอนรับ มันนั้นนะเขาง่วงนอนพี่น้องเขาเมื่อยแห้งแล้วง่วงนอน และมีคนมากระซิบบอกให้เราซื้อ71แต่เขาบอกว่า มันตรงนี้ให้ดีดเล็กเล็กขึ้นไปก็อะไร แต่ว่า เขากระซิบบอกว่า71พี่น้อง แต่มันออก73เนาะ ดวงมีกำบังพี่น้องเฮาอะ <laughs> นี่ไว้ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ให้จึงซื้อถ้าบ่เฮาบ่อยากซื้อเฮาก็บ่ซื้อนะพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อใดจึงมาบอกเฮาจะมาเล่าให้ฟังพี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮาเพชรเล่าไปบ่ฮู้เรื่องจะไปน้องฮู้เรื่องหรือบ่เฮาไปเป็นคนเสียงแหบแน่ เว้าไวเว้ารัวนะพี่น้อง พยายามปรับตัวอยู่พี่น้องเฮาพยายามปรับไปเรื่อยๆนะพี่น้อง คนเฮาวันนั้นที่เดียวบ่ได้ลงเนาะค่อยๆปรับไป ถ่ายคลิปมาก็ถ่ายเส้นเอี้ยว เอียงกล้องเร็วกล้องช้าเฮาพยายามปรับตัวพี่น้อง ค่อยๆเรียนรู้ไปพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นมือเซียนเนาะ เฮาตัดคลิปอยู่กับตัวด้วยตัวเองนะพี่น้อง ป้าโต๊ะเอาลืมพี่น้องใส่หม้อไปซื้อส้มตำส้มมัน ใส่หม้อไปซื้ออัน ไปซื้อตำซั่วลืมถอดหมวกพี่น้องหิวแห้งหิวข้าวแห้งบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ขอโทษหลายพี่น้องเด้อ <laughs> หมดจับหมวกเลยพี่น้อง มือจับอันมือจับปลาร้า มือโดนปลาร้าพี่น้อง วันนี้นะพี่น้องใส่หมวกกินข้าว เดี๋ยวมันไหลฮะมันเราเลยพี่น้องเห็นบอกเฮาเพชรพี่น้องมาเพชรรัวรัว เดี๋ยววันใดเฮาอัน ถ้าจังหวะหมอจะมาเล่าให้ฟังพี่น้องมันน่าเหลือเชื่อพี่น้องเลย เลขที่ออกเลขบนที่เขาซื้อใต้ดินนะพี่น้อง38นะพี่น้อง เลขล่างอันสองตัว373นะพี่น้องจำบ่ผิด ล่าสุดนะพี่น้อง เดือนนี้นะเนาะ วันที่1มีนา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพี่น้องตัวนี้เขาเพชรให้เล่าวงเหลือง เรื่องไปคนเดียว เดี๋ยวกินคำหนึ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิป ปิดคลิปกินต่อพี่น้อง